นิยายจีนโบราณ เรื่อง องค์หญิงพระราชทาน เซียนหนีเยาเยา อี พี สาม ตอนโจรย่องเบาหนีม่านเหมยยกโจ๊กต้มกระดูกหมูมาให้เจ้าหมั่นโถน้อยก่อนจะจัดแจงให้เขาทานอาหารมื้อค่ำเพื่อที่จะได้ดื่มยาต้มตามที่หมอสั่ง ท่านแม่คืนนี้ท่านรีบนอนพักเถิดขอรับ บุตรชายเอ่ยกับมารดาอย่างสดใสน้ำเสียงของเย่จุนดีขึ้นมากแล้วอดเป็นห่วงท่านแม่ไม่ได้ กลัวว่านางจะล้มป่วยไปด้วยอีกคน เมื่อใบหน้าที่เคยสว่างใสหมองคล้ำจนเห็นได้ชัด ขอบตาเริ่มมีสีดำคล้ำเพราะการอดหลับอดนอนจากการอยู่เฝ้าไข้เขาหลายคืน หนีม่านเหมยส่งยิ้มให้บุตรชาย นางจัดแจงที่นอนให้เย่จุนเสร็จแล้วก็เดินไปอีกฟากหนึ่งของห้อง ปีนขึ้นไปบนเตียงของตัวเองเพื่อพักผ่อนสักงีบก่อนที่จะออกเดินทางขึ้นเขากลับหมู่บ้านในรุ่งเช้า อือ ความหนาวเย็นคืบคลานเข้ามาเสียงครางดังขึ้นเบาๆท่ามกลางความมืดมิด หนีม่านเหมยนอนขดตัวอยู่อีกฟากฝั่งห้อง ก่อนหน้านี้นางนำฟูกทั้งหมดที่มีไปรองที่นอนให้บุตรชาย เพราะกลัวว่าอาการหนาวเย็นของบุตรชายจะแสดงอาการขึ้นมาอีก ส่วนตนเองก็ทนนอนหนาวอยู่อีกเตียง ใบหน้านวลขมวดคิ้วส่ายหน้าไปมาแม้อากาศจะหนาวเย็นแต่บนใบหน้ากลับปรากฏเม็ดเหงื่อที่เกิดจากความวิตกกังวล หนีม่านเหมยกำลังฝันร้ายฝันถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ทุกข์ทรมานใจกับเรื่องความรักก่อนจะฝันเห็นสามีเก่าในฝันนั้นสามีเก่าของนางยังคิดจะแย่งชิงบุตรชายที่ยังเป็นทารกไปจากอ้อมแขนของนางด้วย อย่า ท่านอย่าฆ่าเขานะ หนีม่านเหมยร้องตะโกนสุดเสียงแต่คนเบื้องหน้าก็หาได้ฟังอันใด เขาใช้มีดสั้นแทงเด็กน้อยจนหมดลมหายใจ ไม่นะ หนีม่านเหมยสะดุ้งตื่นกลางดึกจากฝันร้าย นางสลึมสลือทั้งยังอยู่ในอาการตกใจ ก่อนจะตกใจมากยิ่งกว่า เมื่อรับรู้ได้ว่าข้างกายนางมีคนอีกผู้นอนอยู่เขาคนนั้นกำลังกอดนางเอาไว้ ดูเหมือนกำลังช่วยบรรเทาความหนาวให้แก่นาง แต่คิดอีกแง่ก็เหมือนจะเป็นพวกโจรปล้นสวัสดิ์ที่คิดจะข่มเหงนาง เมื่อเขารับรู้ได้ว่าหนีม่านเหมยตื่นขึ้นมารับรู้การกระทำนั้นแล้วจึงพลิกกายขึ้นมาคร่อมตัวนางเอาไว้ เขาผลักนางให้นอนราบไปกับเตียง ส่วนตัวเองก็นอนทับกดตัวนางไว้ มือข้างหนึ่งจับยึดข้อมือน้อยทั้งสองข้างของหนีม่านเหมยเอาไว้ไม่ให้ขยับไปที่ใดได้ ส่วนอีกข้างก็ใช้มันปิดปากนางไม่ให้ส่งเสียงดังเล็ดลอดออกมา ปล่อยข้านะ หนีม่านเหมยใช้กำลังที่มีพยายามดิ้นให้หลุดพ้นจากพันธนาการของเขา แต่ก็ไม่สามารถทำได้ กลิ่นกายของเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งหนีม่านเหมยยังพบว่าเสื้อผ้าและตัวของเขาไม่มีกลิ่นสาบเลย แต่กลิ่นที่นางรับรู้ในขณะนี้ทำให้นางแปลกใจและอดไม่ได้ที่จะตกใจ ความรู้สึกเก่าๆการสัมผัสเดิมๆย้อนคืนกลับเข้ามาในความรู้สึกและการนึกคิดของนางอีกครั้ง กลิ่นนี้คล้ายกับกลิ่นถุงหอมที่ข้าเคยทำให้อี้เฟยหลง ไม่จริงใช่ไหม เขาไม่มีทางพบเจอที่นี่ได้รวดเร็วเพียงนี้ น้องหญิง คนตรงหน้าเปิดปากพูดบางอย่างออกมา น้ำเสียงและคำพูดที่เรียกนางนั้นคุ้นชินมาก แต่นางก็ยังไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นเขา คนสองคนกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่บนเตียงนานสองนาน หนีม่านเหมยพยายามผลักเขาออก แต่อี้เฟยหลงกลับพยายามรั้งร่างของนางเข้าหากาย ร่างกายทั้งคู่สัมผัสกันต่างฝ่ายต่างถูกยั่วยุอารมณ์หักแต่ต่างกันออกไป ผู้หนึ่งคะนองส่วนอีกผู้กำลังโกรธกริ้ว ออกไปนะ อาถ้าท่านยังดิ้นอยู่ข้าจะทนไม่ไหวแล้วนะ น้ำเสียงกระเส่าดังอยู่ข้างๆใบหู หนีม่านเหมยกลืนน้ำลายลงคอหัวใจเต้นระรัว มั่นใจได้ในทันทีว่าคนตรงหน้าคือผู้ใด นางหยุดนิ่งไม่ขยับร่างกายอีก อี้เฟยหลงจึงคลายมือออกเมื่อคนใต้ร่างหยุดดิ้นและไม่ส่งเสียงใดอีก เขาปล่อยมือนางให้เป็นอิสระแขนสองข้างค้ำร่างตนไว้ ก้มหน้าจ้องมองนางอย่างเปิดเผย หนีม่านเหมยพยายามปรับสายตาให้คุ้นชินกับห้องที่มืดมิด นางไม่ได้ส่งเสียงร้องออกไป ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวซีซัวเมื่อได้ยินคำพูดที่เหมือนคำขู่กลายๆนั้นของเขา หนีม่านเหมยโตพอที่จะเข้าใจความหมายนั้น คำว่าทนไม่ไหวมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การที่เขากอดนางทั้งคืนอย่างแน่นอน น้ำลายหนืดๆกลืนลงคออย่างยากลำบาก อี้เฟยหลงเองก็ไม่อาจยับยั้งความรู้สึกโหยหานางได้ ตลอดห้าปีมานี้เขาไม่ได้แต่งสตรีนางใดเข้าจวนอีก ใช้ชีวิตเหมือนนักบวชดำรงชีวิตไปวันๆแทบจะไม่เข้าใกล้สตรีหากไม่มีความจำเป็น สตรีนางเดียวที่ใกล้ชิดเห็นจะเป็นมารดาของเขา ความรื่นเริงหายไปหมดแล้วคงไว้แต่ความเฉยชาไร้ซึ่งสีสัน สวรรค์เหตุใดต้องส่งเขามาพบข้าอีก หนีม่านเหมยหลับตาลงความรู้สึกมากมายถาโถมเข้าหา เมื่อริมฝีปากของอี้เฟยหลงแต่สัมผัสที่มุมปากของนางเบาๆก่อนจะค่อยๆเน้นหนักขึ้น เขาพยายามที่จะเปิดปากนางเพื่อค้นหาความรู้สึกในคืนวันเก่าๆที่เคยรักกัน ด้วยความคิดถึงคะนึงหาที่มีต่อนางมากจนล้นเอ่อ เมื่อกลิ่นกายของนางยังคงตราตรึงในใจและมันยิ่งทวีคูณมากขึ้นเมื่อเขาได้อยู่ใกล้นางอีกครั้ง ในเวลานี้อี้เฟยหลงรู้ตัวดีว่าเขาไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อนางวันนี้มันแจ่มชัดยิ่งทวีคูณ สัมผัสของอี้เฟยหลงทำให้หน้าท้องของหนีม่านเหมยรู้สึกอึดอัดปั่นป่วนภายในท้องไปหมด หัวใจของนางแทบจะหยุดเต้น ภาพในอดีตย้อนกลับคืนมาในความรู้สึกนึกคิด ทุกเรื่องที่เขากระทำมันช่างเจ็บปวด รวมทั้งภาพที่เย่จุนกำปิ่นปักผมชิ้นนั้นไว้ในมือ ปิ่นของสตรีผู้นั้นที่เขาเก็บมันไว้ หนีม่านเหมยหันหน้าหนีไม่ยอมตอบรับสัมผัสนั้นของเขา นางหลับตาลงคล้ายกับยอมรับผลการกระทำของเขาในครั้งนี้อี้เฟยหลงหยุดชะงัก เขาเหลือบมองใบหน้าของนางคล้ายกับนางกำลังต่อต้านแต่ก็ไม่เชิง คนตัวโตช่างใจเขาก้มลงไปจูบสัมผัสที่ต้นคอนางอีกครั้ง กลิ่นกายของนางยังหอมตรึงใจดังแต่ก่อน มือสองข้างปลดปล่อยนางจากพันธนาการคอยป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆเอวเล็กหากแต่นางก็ยังคงนิ่งเฉย อี้เฟยหลงพรมจูบไปทั่วทั้งใบหน้าอย่างออดอ้อนวิงวอนขออนุญาตนางไปในที เขาป้วนเปี้ยนพรมจูบไปทั่วบริเวณคางและริมฝีปากบางพยายามยึดครองริมฝีปากนั้นแต่นางก็หลบหลีกไม่ยอมให้ความร่วมมือ แม้ไม่ได้ต่อต้านแต่ก็ไม่ยินยอมเสียทีเดียว หนีม่านเหมยไม่ได้ส่งเสียงร้องอ้อนวอนขอความเห็นใจ แต่การกระทำของนางทำให้บุรุษอกสามศอกอย่างอี้เฟยหลงอดสมเพชเวทนาตนเองไม่ได้ หนีม่านเหมยนั้นรู้ดีว่าวิธีใดที่จะจัดการสามีเก่าของนางได้อยู่หมัด หากเขาต้องการนางก็จะแซงยอมแต่อย่าคิดเลยว่าจะได้รับความยินยอมจากใจจริง คล้ายกับว่าหากคืนนี้เขาจะทำเรื่องแบบนั้นนั่นก็เกิดจากความต้องการของเขาเพียงฝ่ายเดียว นางจะนอนนิ่งๆไร้ความรู้สึกเหมือนคนตายที่ไร้วิญญาณเช่นนี้ หัวใจของอี้เฟยหลงกระตุกเกร็งรู้สึกกลัว นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เขารู้สึกเช่นนี้ เมื่อห้าปีก่อนตอนที่ได้รับจดหมายห่างนั่นคือครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงคำว่าสูญเสียของรักเป็นเช่นไร ความกลัวบังเกิดขึ้นในใจเป็นครั้งแรกกลัวว่าชาตินี้เขาจะไม่มีโอกาสได้พบหน้านางอีก เหมือนกันกับครั้งนี้อี้เฟยหลงกลัวว่าหากเขาหักหานน้ำใจนางต่อไป นางก็จะหายตัวไปอีก และหากหายไปอีกครั้งนี้เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไรถึงจะหานางพบ อี้เฟยหลงหลับตาลงเขาพลิกกายนอนลงข้างนาง หลับตานิ่งพยายามข่มอารมณ์ตนเองที่สับสนขุ่นมัวอยู่ภายในใจให้สงบลง เมื่อเห็นว่าสถานการณ์กลับคืนสภาวะปกติ หนีม่านเหมยจึงลุกขึ้นนั่งหมุนกายจะก้าวเท้าลงจากเตียงก็ถูกคนตัวโตคว้าแขนเอาไว้ ทำไม ทำไมท่าน คำถามขาดเป็นห่วงๆเมื่ออี้เฟยหลงไม่กล้าเอ่ยถามต่อ เขาตามหานางมาตลอดห้าปีอยากจะรู้ว่าเหตุใดนางถึงทิ้งเขาไป แต่ก็ไม่มีความกล้าที่จะเอ่ยถามออกไปตามตรง วันนี้ลอบสังเกตอยู่นานพอรู้ว่าเป็นนางจริงๆ น้ำตาของบุรุษก็ไหลหลินออกมาอย่างอดไม่ได้ นิยายองค์หญิงพระราชทานมีวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊กหาซื้อได้ที่ เอ็ม อี บี ขอบคุณทุกกำลังใจและการสนับสนุนโดเนทผ่านธนาคาร กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ